ก็ หลังจากจบซีซั่นที่แล้วไป เป็นไงบ้างผมจะมารีวิวให้ดู ก็ผมก็จบไปใน rank Supreme Conqueror 60 ดาว ตอนแรกว่าจะค้างไว้ที่ 50 ดาว แต่ว่า ลองเล่นอีกสักหน่อย จะได้ 60 ก็ถึง 60 จริง แบบชนะต่อเนื่องเลยนะ ก็ตัวที่ผมเล่นบ่อยมากก็คือเรียวมะ แบบไม่รู้เป็นอะไรนะ อยู่ดีก็ชอบเล่นเรียวมะแบบต่อให้แบบเจอตัวแพ้ทางก็ จนขึ้นเม็ดเขียว ไปพร้อมๆกับชาร์ลอต ชาร์ลอตก็หลังจากที่แบบ ตัวมันเข้ามาอะไรเงี้ย คนก็บอกว่าไม่เก่งอะไรเงี้ย แต่ผมลองเล่นละ ลองเล่นจริงๆแล้วคือโคตรโกงเนาะ แพ้แค่ฟอร์เรนเอง แล้วก็อันนี้มาไงก็ไม่รู้ ถ้าผมจำไม่ผิดก็เอาหยาดไป offlane แบบ ไม่รู้ offlane หรือเปล่าจำไม่ได้ ก็จบไปด้วย 60 ดาว รางวัล 351 คนน้อย ก็ re-rank มาเหลือ Commander 2 คลิปนี้ก็จะมาเป็น เส้นทางสู่เม็ดส้มนะครับ เม็ดส้มของเรียวมะ มันแบบเขาเรียกมันมีแรงบันดาลใจจากซีซั่นที่แล้วเพราะว่าเม็ดเขียวแล้ว นี่ ได้ MVP ทุกตาที่เล่น Mega Kill Quad Kill มาหมดเลย Legendary นี่ก็เป็นเซต item เซต1เซต2เซต1ก็จะเป็น ช่วงอยู่คอน เอ้ยอยู่คอม เซต2จะเริ่มขึ้นคอมแล้วอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วครับ ขึ้นระดับประเทศแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ 38 น่าจะขึ้นไม่ส้มไม่ยาก เดี๋ยวก็ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ นะต่อเนื่องยาวๆเลย
恐れるものか。義の心が
แพทปัจจุบันก็อยู่ 8 ดาวแล้ว อาจจะ
刃は俺よ。
วันลงคลิปน่าจะ 20-30 แล้ว ผมก็ใช้เวลาอะไรเก็บคลิปสะสมคลิปไปนานมาก เพราะผมขอรีวิวเรียวมาก่อน ตอนนี้ผมเล่นเรียวมาก็ต้องเป็นตัวที่แบกไม่ได้นะ ต้องอาศัยฮีโร่ตัวในทีมเยอะมาก อาศัย roam อะไรเงี้ย roam ต้องเก่งป่าต้องเติมไวอะไรเงี้ย ก็คือชนะแน่นอน จบเลย มาที่เกมแรกครับ ก็อยู่ที่คอน1ดาวแล้ว ผมขึ้นคอนมาแล้ว ไม่รู้ อันนี้ผมไม่ได้สลับเลนกับ carry นะ อันนี้คือเลน offlane ฝั่งตรงข้ามกดเลนรอมาก็คืองงนะ แต่ก็เข้าใจไม่รู้แผนเขาคือแบบจะเอามากดผมหรือว่าเขาจะปั้นเม็ดส้มหรือเขาอยากเล่น carry หรอ แต่ซึ่งเขากดผมยับเลย กดแบบยับยับเลย มีโอกาสก็กด มันเกือบตาย ถ้าผมไม่ฟิกออกมาผมตายแน่นอนแบบ คือแบบร้องซีดแล้วคือแบบ ดูดิเขากดผมถึงขั้นมาเวทบัฟอะถึงเข้าขั้นเอาลึกอะ แล้วเขารอดด้วยนะ เสียดายมาก แอบมันไส้นาคอเล็กๆเนาะเพราะว่าเอาแค่นี้เอาไม่ได้ ตอนนี้ช็อตนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมผมละ หลังจากเสียเยอะ เรียบร้อยครับ น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของทีมเลย สไลด์เสร็จก็หมดแล้วครับเราเรียว แล้วสไลด์แบบไม่โดนคลิปไม่โดนคนด้วย นับไปเลย6วิ เกมนี้ก็มันจะเสียเปรียบนะช่วงแรกๆจบไปแบบง่ายๆครับติดป้อม ไม่ต้องห่วงครับ เหมือนเขาเป๋เนาะตั้งแต่ไปนะเขาทีมเขาเป๋เลย แต่เขาเสีย2ที่ offlane เป๋เลย ก็ถือว่าเป็น ดาวแรก ในการเล่นคอนที่ดีนะครับ ผ่านไปได้ชิวๆ มาที่เกมที่2นะครับ อัดต่อเนื่องเลย เจอยีน่าเนาะเป็นตัวที่แบบผมไม่ชอบเลย เวลาเจอยีน่าก็ลุ้นๆนะว่าเขาจะเก่งหรือเปล่าหรือว่าเราจะกดได้ไหม เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร จะเป็นใจให้ผมหรือเปล่า ใน offlane เนี่ยถ้าผมกดเรียมาผมจะเกลียด2ตัวนี้มากเลยเกลียดเอาดับหนึ่งเลยเกลียดยีน่า ทำไมถึงเกลียดยีน่า มันแบบซีซีเยอะมากโคตรหนาซีซีหนาเลย ซีซีหนาปุ๊บไม่ปลาดาวกระจายมาแล้วก็ ปลาดาวกระจายมาแล้วก็ พุ่งมาเลยใบโอ้โหคือแบบ ปลาแค่ปลาใบพัดมาก็ slow ผมแล้วคือแบบอะไรวะ แล้วแบบ ผมไม่อยากออกรองเท้าต้านซีซีเลยอยากเล่นอยากเน้นเกมใหม่จะออกรถกูดาวอะไรเงี้ย อันนี้ก็ กดได้นะเพื่อนจะเห็นฉากที่อยู่ของโอ้โห ฟิกยัด skill อันนั้นมา แต่ผมประสบการณ์เยอะแล้ว หลอกผมไม่ได้ ก็ผมกดยีน่าไป3ตัวแล้วไม่เชิงว่ากดหรอกเพื่อนมาเติม เหมือนเพื่อนรู้ว่าเราสู้ไม่ได้ นะครับข้อดีของลูอี้เนี่ย ตอนนี้เราได้ลูอี้ลูอี้ mage ด้วยนะไม่ใช่ลูอี้ roam กลายเป็นโตโร่ roam ก็คือ กลายเป็นแบบ combo ที่ดีมากเลย อันนี้เดาได้ไม่ยากครับถ้าคีร่ากดท่าสามเหลี่ยม กดได้ครับผมได้ดีเซนเนอรี่ไปที่เรียบร้อย ก็คือลูอี้เนี่ยถ้าทีมเราไม่เล่นผมจะแบนเลยนะ เก็บ2ครับ flick ยัดเลย เพราะว่าเราป้อมนกอยู่แล้วยังไงเราก็ flick ออกผมเลยเลือก flick ยัดไปเลย ไม่กลับบ้านนะฟื้นเลยแถวนี้ แต่ถ้ามีลูอี้ เกมนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยครับ Legendary ชิวๆครับตอนแรกคิดว่าจะ สู้แม่ละหวากลัวยีน่า เกมที่2ก็ เกมไม่ใช่เกมที่2เกมที่3เจอมูลาดเหมือนขโมย buff แดงตัวเองหรือเปล่าผมก็ แต่ผมเห็นมี buff แดง เหมือนผมจะ แรกๆผมจะแพ้ไม่ใช่แพ้หรอก อ๋อ มูลาดนี่ปะมูลาดป่า อะไร ถ้ามูลาดออฟนี่ผมไม่กลัวเลยนะผมใครจะคิดว่าเอามาแก้ทางเรียวมาคิดผิดนะ อ่ะยกตัวอย่างทางนี้ปุ๊บ นี่วิธีแก้ทางเรียวมาง่ายๆเลยเอ้ยวิธีแก้ทางมูลาดง่ายๆเลย ตอนนี้ผม อ๋อเจอกับตัวเนี้ย ชื่อตัวอะไรวะเฟอร์บี้อ่ะ เหมือนไม่รู้ทำไมเขาถึงหยิบตัวนี้มาเนาะ แต่ว่าถ้าเราแพ้เราก็เสียหน้าเยอะอยู่อะ โดนล้ออะถ้าแพ้ กากเลือดครับดอกนี้ ได้ทั้งคนได้ทั้งฟิกเลย แต่ก็เกือบนะถ้าไม่มีฮิวเล็กผมตายแล้ว อย่าลืมฆ่าตัวเล็กๆนะสำคัญ นี่ดูเหมือนเขาแบบเดินเกมไม่เป็นอ่ะมัน เหมือนอะไรจังหวะเสี่ยงแบบเสี่ยงเกินไปอะไรเงี้ย ถ้าผมมีทีมนะผมอาจจะพิมพ์ด่าแล้วด้วยดูดิ ความรู้สึกผมคือแบบง่ายมากเลยอ่ะ อย่าลืมฆ่าตัวเล็กด้วยได้เงินด้วยนะจ๊ะ65 บาทเลย หน้าที่ผมก็เอาเลย แยกกันไป เจอเราเรียก วิธี จัดการเราเรียกก็มีร้อยมันสไลด์ก่อนค่อยจิ้ม ไม่กลัวเท่าไหร่ช็อตนี้เหมือนเราจะพลาดนะ ปึ๊บคือไม่ใช่เราจะพลาดหรอกทีมเราพลาดไปแล้ว นาคอสเล่นจังหวะเสี่ยงไป ผมก็ไม่ถอยแล้วถอยไม่ได้แล้วผมความรู้สึกผมเหมือนถอยไม่ได้แล้ว จังหวะนี้คือแบบเสียดายมากแล้วแบบ ผมบอกแล้ว ถ้าผมไม่แบนลูอี้หรือว่า เราทีมเราไม่เล่นเองความน่ากลัวอยู่ตรงนี้แหละก็คืออยู่ดีทีเราแพ้เลยผมหัวร้อนมากเลย ก็ขอ พิมพ์หน่อยแล้วกัน หัวร้อนจริงหัวร้อนจริง แพ้แบบไม่น่าแพ้เลยดูสกอร์ผมดิ 9-4 จริงๆแบบมันควรชนะไม่รู้มันแพ้ได้ไงน่าจะแพ้เพราะว่ามันไม่มีตัวยืนให้อีลินเลย นะครับเกมนี้ก็ เจอกับชาร์ลอต ผมชอบเรียกว่าชาร์ลอตเต้ ผมไม่กลัวนะชาร์ลอตบางคนจะคิดว่าผมมากดผมมาคิดผิดนะ แล้วก็ไบรอนโลมเอ้ยหรือไบรอนป่านี่นะ แต่คือมันเป็นอยู่ในช่วงที่แบบ ยังไม่มีใครเล่นเป็นแหละ เนี่ยวิธีการกดชาร์ลอตไม่เยอะเลย พอมัน stack เขียวเนี่ยพอเรามัน stack เขียวใช่ไหมเราก็จะถอยออกมาเตรียม skill หนึ่งให้ดีเชิญกับชาร์ลอต แต่ก็อย่าประมาทมันเป็นตัวที่ไล่ ฆ่าไวมาก จะขึ้นกลาง อันนี้ผมกดดีนะผมมีหลายฟ้าถ้าไม่มีหลายฟ้าผมโดนละ ดูเรียกอะถ้าจังหวะนี้ตายผมหัวร้อนเหมือนกันนะมันเป็นจังหวะที่ไม่น่าตายอะไรเงี้ย แล้วตานี้ตัวที่เกิดมากกว่าผมก็คือ แวน โหดมาก combo กับดอเรีย แวนเนี่ยจะชอบ combo กับตัวที่มันฮิวเยอะๆอะไรเงี้ยแวนเหมือนกันแวนโกงมากเลย ถ้าผมไม่แบน ผมก็ไม่เล่นอะไรเงี้ย ถ้าทีมเราไม่เล่นนะและไม่แบนเนี่ยคือถ้าฝ่ายตรงข้ามหยิบมาเนี่ยผมเตรียมตัวแพ้เลย ยิ่งแบบโรมีนะหมิงอะไรเงี้ย เฮเลน แต่ตัวที่ผมแบน 100% นี่คือตีมี่ไม่อยากให้มันออกมาเลย ไม่ไหวไม่ไหว น่ารำคาญแต่ตัวอื่นอาจจะไหวนะแต่ผมไม่ไหว เรียมากเกลียดมากตัวมีซีซี ตอนนี้ใจเสียอยู่นะใจเสีย แต่เพจเราตัดสินใจดีมากเลยเข้าโคตรดีผมก็เลยตามเลยครับ ผมก็ 100% เหมือนกัน เลือดน้อย 100% เพจเลือดน้อย 100% ผมก็ขอคิวแล้วกันโดยไม่แบ่ง หลังจากที่ผมได้ที่บนคิวความมั่นใจผมก็กลับมา แทงยับ เก็บคลองไปครับ ตัดฟ้าตัดฟ้าจริงๆผมต้นเกมเนี่ย ไม่อยากให้เอาคองเลย คองมันมีแต่ข้อเสียเลยมันข้อดีมีอยู่ข้อเดียวก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เวลาเราไม่อยู่มันเคลียร์เลนให้อะแต่บางทีเราก็ต้องการเงินอะไรเงี้ย มังกรเนี่ยคุ้มสุดเลยเอาป่าเข้าไปเคลียร์ creep เลนเข้าไปได้ damage ด้วยเวลาทำใส่คนอะ ตอนนี้ผมเกิดกดดาบฟ้าตอนแรกผมจะไม่รอดแล้วนะแต่นาคอนหมดแล้ว เจอ Shadow Back Step ไว้ แล้วก็ ต้นไม้มาปิด โคตรลึกครับคือทีมเรามั่นใจมาก ตอนนี้ จากที่เสีย first blood นะกลายเป็นแบบ เกมไหลเลย snowball เลย มั่นใจมาก กดยับกดยับ หมดเสร็จครับหมดเสร็จครับ ไม่ตามเลือกจบเลยเอาชัวร์เอาชัวร์ ตอนนี้ผมน่าจะได้ MVP เพราะผมเกิดมาก ว้าตอนนี้ก็ เจอกับวูคองเจอกับลิง ลิงผมช่วง วิวหนึ่งอ่ะถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวนะถ้าคีมันแตกอะไรเงี้ย ลงมาเติมดีนะคีไม่แตกถ้าคีแตกผมตายได้เลยนะ แต่อ้อยอ้อยอ้อยเหมือนเราจะไม่บอกแต่ว่าเฮ้ยหวนกลับมาแล้วจำโดนด้วยคือโอ้โหหมดสิทธิ์เลย ลิกเตอร์มา gank เราบ่อยมากนะผมก็เลย gank กลับ วิธีแก้ลิกเตอร์ง่ายครับยึดพุ่มก่อนมันครับ จากลิกเตอร์เมสส้ม เกลียดมากเลย ถ้าแบบลิกเตอร์ไม่มีพุ่มนะโอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลย ถึงว่าจะดาบน้ำก็จริง แต่ก็ต้องอาศัยพุ่มอ่ะ อันนี้ก็ได้ลิง แต่ก็ไม่รอดมูราดเนาะ มูราด stack ครบแล้วเทเลทีก็ skill หมดแล้ว เจอกับโจ๊กเกอร์ครับยัด skill ใส่แล้วครับเหมือนเกมนี้ผมมันจะไหลนะมันความมั่นใจนะ เกือบตายเหมือนกันนะถ้าขี้มันแตกอะ skill สองก็อย่าไปห่วงเนาะจิ้มมันเลยจิ้มจังหวะเขาเรียกว่าอะไรจังหวะที่แบบมันเปิด skill สองของอะไรเงี้ยของลิกเตอร์จะได้ขัดได้ จริงๆว่าจะเอาสามแล้วไม่เสี่ยงดีกว่าเราน่าจะตายเนาะ ได้มูราดครับวิธีแก้มูราดก็ง่ายๆครับจิ้มมันเลยครับ นี่ดักเงา อันนี้ทางไปยังต้องกลับครับยังเพราะว่าเขาเรียกอะไร สัญชาตญาณของมูราดหมดทางแล้วก็ต้องกลับเงา ได้โจ๊กเกอร์เนาะเป็น carry ที่ รำคาญมากแต่ว่าวิธีแก้ง่ายๆเลยโจ๊กเกอร์ ออกดาบถึกครับออกดาบฟ้าเวลามันกด ulti เรากดดาบฟ้าดักไว้เลย ไม่ต้องไปกลัว damage มันหมดเลยต่อให้มันเปิด skill สองแบบ แล้วก็ไล่ฆ่าได้ง่ายๆเลย พอมันกด ulti ปุ๊บกดดาบฟ้าเลยอันนี้ก็ ชนะไปง่ายๆครับก็แอบมาส่องนิดนึงว่าอันดับตัวเองอยู่ที่อะไรแหละ ก็ตามนี้เลย เดี๋ยวก็ขึ้นระดับประเทศแล้ว อัดปัจจุบันนี้ก็ขึ้นแล้วนะ ขึ้นเขาเรียกว่า ขึ้นเม็ดส้มแล้ว เอ้ยไม่ใช่ขึ้นเม็ดส้มขึ้นเม็ดม่วงแล้ว ตอนนี้เจอกับ ไบรอน อยู่ในช่วงที่ไบรอนถามว่าระบาดไหม เป็นช่วงที่เหมือนชาร์ลอตเลยต้นเขาเรียกว่าอะไรวะ ยังเล่นไม่เขาเรียกดึงความสามารถของมัน จุดประสงค์ของการเล่นตัวนี้ไม่ได้เหมือนชาร์ลอตอะไรเงี้ย ตอนนี้จบเลยครับ เอนโซโกงมากปรับ patch ใหม่ บางคนจะรู้สึกว่าเอ้ย โกงตรงไหน ผมว่าโกง ถ้าเอามา roam นะ ที่ไม่ใช่ป่าเลย แต่ว่าถ้าป่าเกิดก็โคตรโกงเหมือนกัน แล้วนี่ผมก็ไม่รู้ว่า คิดยังไงเอา carry สองมาแล้ว carry แบบสลิม โมเลน กดไปรอนไอ้จังหวะนี้พลาดจริงๆพลาดเลย แต่นี่มีฮิวเล็กอะไรเงี้ย ก็ตามนั้นเลยกันเก่งขนาดไหนก็พลาดไปเดียวจบ ตอนนี้ก็หัวร้อนไปอีกหนึ่งตาเหมือนกันโอ้หัวร้อนมาก มันไม่น่าแพ้เลย เหมือนแบบเกมจะนำนะ แล้วแบบไบรอนทำอะไรเราไม่ได้อะแต่ทีมเขาโหดมากเลย
触れられたくない過去がある。
อันนี้ก็เจอกับลิงเหมือนกัน ลิงคีไม่ได้ ฟันฟรีเลยเรา เลือดน้อยๆอย่างเงี้ยรอดยากครับ ถ้าจิ้มโดนคือจบเลยครับต่อให้หายตัวเนี่ยปุ๊บพอเราจิ้มปุ๊บมันจะมีประกายแสงไงประกายปลายๆอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องดูด้วยนะว่าความเร็วเขาเรียกว่าอะไรความเร็วของมันอ่ะจะหนีได้ถึงไหนอะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่ออกรองเท้ามันออกถุงมือขี้อยู่แล้ว อันนี้น่าจะโซนสูงมาหน่อย เขาเรียกว่าไว้ใจเพื่อน เพื่อนก็ไม่สนจะเอาของ เกือบตายเหมือนกันครับ อันนี้ผมคิดว่าเขาจะออกซ้ายนะแต่เขาก็ออกขวาเสียดายเสียดายจริงๆเราควรได้นะ ผมก็โดนแก๊งบ่อยมากนะโดนคีร่าแก๊งบ่อยมาก แต่อันนี้ก็เหมือนจะไว้ใจเพื่อนเหมือนกันก็เสียวๆเหมือนกันกลัวเพื่อนไม่ตาม รอซื้อครับรอซื้อเดนติปึ๊บแต่เรามี skill หนึ่ง ฟิกยัดเลยครับในวันนี้ ก่อนที่มันจะหายตัวไป แต่อันนี้ก็ปึ๊บ คีไม่แตกเลย ถ้าคีแตกผมอาจจะเกือบตายก็ได้นะถึงตายนะจังหวะเมื่อกี้ นี่ผมกดดับ เขาเรียกว่าอะไรเอาชัวร์เอาชัวร์ดีกว่า ปึ๊บอันนี้ก็ซูมเกินไปเปล่า เนี่ย ซูมเยอะเจอไป ผมไม่อยากให้ทีมผมเล่นเลยนะเอลสู หาคนซูมเก่งๆยาก ไม่ต้องยิงปกติขอให้ซูมเก่งอะไรเงี้ย ซูมแล้วซูมถูกตัวอะไรเงี้ยต่อให้ซูมโดนแต่ซูมไม่โดนใครอะไรเงี้ยก็ไม่เอา ตอนนี้ก็จบแบบชิวๆสกอร์สวยด้วย แต่ว่าเขาเรียกมันไม่ปฏิปต่อกันผมเลยตัดจบเลยดีกว่า อันนี้ผมได้ MVP นะ เกมต่อไปนะครับ เจอกับยาน เขาเรียกว่าอะไร ยอมเสียโมเมนตัมของต้นเกมเพื่อมาเอาชนะท้ายเกม เพราะว่าท้ายเกมผมสู้ยานไม่ได้เลยทำไงก็สู้ไม่ได้ แต่ผมตัดจบแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรคือคีร่าแบกจัด ดูสกอร์ผมดิ2-0-3 ไม่ทำอะไรเลย ฝั่งนู้นก็ทำอะไรผมไม่ได้ ยื้อท้ายเกมไม่ได้ก็จะจบเหมือนกันของยาน เกมต่อไปครับเจอฟลอเรนติโน อย่าไปกลัวครับฟลอเรนติโนเวลาถ้าเราเล่นเรียมะผมไม่กลัวนะบางคนแบบ เฮ้ยฟลอเรนมันโกงนะ1-1ได้ทุกตัว แต่อันนี้มันโหมด5-5ครับไม่ใช่1-1มีแกนกดเลยครับ แต่ดีนะที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวรันดอมมาเติม นี่ครับนี่เป็นไง เอานกก่อนเอานกก่อนใจเย็นเพื่อนจริงๆจังหวะเนี้ย เราควรนับ skill เพื่อนนะนับเวลา ผมจะเป็นคนที่นับเวลา skill เพื่อน เนี่ย flick ยัด flick ยัดโจ๊กเกอร์มั่นใจมากครับ ปึ๊บปึ๊บ คัดช่วยอีลิน แต่ผมไม่คิดว่าผมจะแรงขนาดนี้เนาะ เก็บ3ถ้าไม่โดนหักเก็บ4เลยครับตีแล้วยังไม่ได้ใช้เลย ก็พยายามรีบจบ เอาชัวร์เลย ถ้าแพ้เดี๋ยวหัวร้อนหัวร้อนจริงถ้าตานี้แพ้ก็หัวร้อนเนี่ย ชนะแบบสกอร์สวยๆครับ เกมสุดท้ายที่ผมอัดเจอกับเออร์ล่อ ใช่เกมสุดท้ายปะน่าจะเกมสุดท้ายแหละ ขึ้นอะไรนะขึ้นโอเวอร์ลอด ไม่รู้ว่าทำไมเขาจึงเกิดเออร์ล่อมา ถ้าคนเล่นเก่งๆมันก็เก่งนะตัวเราแพ้ทางอยู่แล้วถ้าสู้แบบตรงๆอะไรเงี้ยนะ อัตราดูดเลือดของเขาของเราอะไรเงี้ย เน้น object ไว้ก่อน แล้วผมกลัวเอโซมากตอนนี้ แต่ผมไม่กลัวตรงไม่กลัวเท่าลมแต่นี้ เอโซฟาร์มแต่จังหวะนี้พลาดนะผมบอกเลยพลาดนี้ แต่เกือบได้นะแต่ ถ้าได้ก็ เสียขวัญเหมือนกัน แต่ตามสไตล์ครับผมเกิดมาผมต้องเช็คก่อนว่ามันกลับบ้านไหม มันไม่กลับ ตามสไตล์นะครับตัวที่มันดูดเลือดมันก็ไม่อยากกลับบ้านอะไรเงี้ยก็จะดูดเอาแถวนี้ นี่ หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำ เก็บไป2ครับ เหมือนเขาจะประมาทเนาะเหมือนเขามั่นใจตัวเออร์ลออะไรเงี้ยว่าแบบ อัตราดูดเลือดอะไรเงี้ย ดูเขามั่นใจแปลกๆ จะลืมไปว่าผมตัวผมมันแรง แรงเกินที่จะดูดเลือดอะไรเงี้ยเนี่ยจังหวะเนี้ย เขาคิดว่าเขาจะหันกลับมาสับผมอะไรเงี้ยแล้วก็เปิดตีนี้ถ้าเขารู้ว่าสับแล้วเลือดไม่เด้งอะไรเงี้ย เนี่ยเขาเริ่มรู้ตัวแล้วเขาตัวเขาสู้ไม่ได้เข้าโดดเลย อันนี้ผมจอดถอดใจแล้วผมจะตาย แต่เขาเรียกหน้ากระดานมาอย่างนี้รอดยากครับ เดี๋ยวมาชอบจังหวะเมื่อกี้ชอบเลย แทงและอันติให้เขาเดินมาเข้าใส่อันติ ดันป้อมไปครับ ขึ้นบ้านกลาง พยายาม ดึง เรียกว่าอะไรดึงเก็บทีละตัวเนาะโฟกัสทีเล่นเรียมะให้เพื่อนโฟกัสทีละตัวเงี้ยเก็บทีละตัวไม่กระจาย damage แบบ ลวงใครลวงมันอะไรเงี้ย แล้วเราทำอะไรไม่ได้ครับเจอผมกดไปหลายตัวเลย5-6 ตัว แล้วมันมีอีกอย่างนึงก็คือเกมนี้นะผมว่า ไอเอนโซกับ กบมันไม่ combo กันนะผมว่าอีกคนนึงรวบอีกคนนึงเป็นเป้าหมายเดียวอีกคนนึงเป็นเป้าหมายรวบอะไร ก็จบไปครับเกมนี้ ชิว สกอร์สวยเหมือนเดิม MVP แล้วก็ตกเป็นของผมเหมือนกัน ถึงแบบจะไม่อะไรค่าบ้าบออะไรคอแตกแต่ก็สวยๆก็คลิปนี้จบไปแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ